Hollywood Game Night Thailand
กลับมาปาร์ตี้กันต่อครับ Hollywood Game Night Thailand ทุกวันอาทิตย์ทางช่อง MONO29 หลังจบพรีเมียมบล็อกบัสเตอร์นะครับผม ตอนนี้การแข่งขันของเราเนี่ยนะครับเดินทางมาครึ่งทางแล้ว
ค่ะ
แต่ว่าคะแนนเนี่ยมันทิ้งห่างมาก 19 ต่อ 39 ผมว่าเดี๋ยวก็ตามมาติดๆกันแน่นอน
ตามได้
จริง
คือต้องบอกเรื่องข่าวนี้หลายๆคนอาจจะไม่รู้ว่าคุณเชาเชาเนี่ยนะครับเคยเป็นอดีตบอยแบนด์ฮิปฮอปตัวพ่อ
ครับผม
เฮ้ย
ถึงขั้นกอล์ฟ Fucking Hero เนี่ยยังเป็น FC เขาเลยนะ
จริงเหรอ
ใช่ครับเพราะว่าตอนที่รุ่นพี่ชาวออกเนี่ยน้องก๊อฟจะอยู่มัธยม
ใช่
จะเรียนอยู่ที่เชียงราย แล้วเขาก็จะชอบศิลปินฮิปฮอปเขาก็จะแต่งเพลงฮิปฮอปไปเรื่อยๆแล้วก็มีวันหนึ่งเนี่ยผมไป สีลมซอย4
ครับ
ซึ่งเมื่อก่อนเนี้ยเหล่าบรรดาฮิปฮอปเนี่ยจะไปเที่ยวกันที่นั่นนะฮะก็จะไปจากเรียวกอตโต้ที่ทองหล่อก่อน
ครับ
หลังจากนั้นก็ไปต่อที่สีลมซอย4 นะครับซึ่งจะมีผับเป็นผับฮิปฮอปอยู่แล้วก็ไปเจอน้องก๊อฟที่นั่น
สีลมซอย 4 เจอที่นั่นเลย
ใช่ตอนนั้นเป็น The Killer เรียบร้อยแล้วครับ
The Killer นี่มีในวงนี้มีใครบ้าง
มีไซมอนเอเอชาวชาวโทนี่4 คน
4 คนแต่พี่
ทุกวันนี้มีไปเล่นอยู่เลยนะฮะ
ยังไอ้จริงเหรอ
ถูกต้องไปเล่นใช้ครับเพราะว่าเล่นครั้งที่แล้วไม่สนุกครับ ครับผม
เล่นครั้งที่แล้วไม่สนุกก็เลยไปเล่นใช้ให้
เล่นใช้ให้
ยังเป็นหนี้อยู่
ใช่นะครับน้องก๊อฟก็เขาก็มาแบบเฮ้ยพี่เช้าพี่เช้าผมเป็นแฟนคลับก็นับตั้งแต่วันนั้นก็รู้จักน้องก๊อฟ
นะฮะ
Fucking Hero จนมาจนถึงทุกวันนี้เขาก็ยิ่งใหญ่
แล้วคุณไม่คิดจะแบบว่ามี featuring กับใครต่อใครเหรอผมว่านะ
จะกลับมารวมกันแล้วครับ
The Killer เหรอ
ใช่ครับ
จะกลับมาอีกครั้ง
จะกลับมาอีกครั้งแล้วก็มาทำเพลงแล้วก็จะกะว่ามาทำกันแบบมันเหมือนกับเป็นสิ่งที่เราห่างหายไปนานแต่ว่าทุกคนเนี่ยยังอยากที่จะมีซิงเกิลเนี่ยให้แบบดูแต่ไม่ได้หวังอะไร ก็คือทุกวันนี้มีงานจ้างอยู่นะพี่บิลลี่
เอาสนุก จริงป่ะ
จ้างไม่ให้ไปเล่นนะฮะ ขอละขอละอย่ามา
พอละพอละ
ให้อยู่บ้าน
อันนี้
นะครับ
เอาก็ติดตามเดี๋ยวถ้าเกิดมีปุ๊บคุณต้องมาโปรโมทที่นี่นะ
ได้เลยพี่บิลลี่ขอโปรโมทเลย The Killer ใน YouTube
ยินดีซิงเกิลมาเมื่อไหร่ปุ๊บคุณต้องมาที่นี่เลย
เพราะว่าในยุคผมเนี่ยคือมี The Gym มี The Killer มี Joey Boy มีไทเทเนียม
โอ้โหวงที่เก่ามาตอนนี้เขาอยู่จุดไหนแล้ว
แล้วก็มีนิว คือเขาไปหมดแล้วไปหมดแล้ว
The Killer เราล่ะ
The Killer ของเรานี่คือไม่ได้อยู่กับที่นะเดินถอยหลังด้วย
ไม่แล้วไทเทเนียมนี่เขายังอยู่กรุงเทพไหม
ไทเทเนียมอะฮะไม่เขาไม่อยู่กรุงเทพ
เขาอยู่ที่ไหนอะ
ที่น่านฮะ
ทำไมอะ
น่านไงอยู่น่านไงใครเธออยู่ ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณมากครับ มองนี่มองตา มองตาแล้วมันรู้ใจ ครับผม
ส่งไปหวานๆเต็มๆอ่ะเกมนี้วัดกันเลยนะครับว่าใครรู้จักคนในวงการมากน้อยไปกว่ากันนี่คือต่อตาตั้ง วิธีการคือทีมของคุณนิวแซนจะได้เล่นก่อนเพราะว่าเขาคะแนนนำนะฮะข้างหลังตรงนี้จะมีภาพเพื่อนๆดาราของเราในวงการบันเทิงซึ่งมีความเชื่อมโยงกันอยู่ ผมจะให้คำใบ้ไปคุณก็หยิบมาตั้งหยิบมาตั้งถ้าตั้งได้8คุณได้โบนัสอีก5แต่ถ้าเกิดว่าคุณตั้งผิดปุ๊บไอ้กล่องนี้ดีดทั้งหมดล้มลงมาคนที่ตั้งผิดเป็นคนเก็บ มาตั้งใหม่คนเดียวเท่านั้นห้ามช่วยกันพร้อมแล้วเรามาดูกันครับว่า เหล่าดาราตรงนี้มีใครกันบ้างเปิดมา
โอ้ยเปิดใหญ่เปิดใหญ่ เปิดใหญ่เปิดใหญ่เปิดใหญ่เลยเปิดใหญ่
หวังเฉาหมาล่า
นะครับ มีเต้ยมีคริสมีคุณป้องนวัดนะคุณการมาชาคิดก็มานี่จาพนมบุ๊กลุกสิงโตเจมส์เรืองศักดิ์แล้วก็เทเลอร์สวิฟต์ด้วย
เฮ้ยเกี่ยวกันด้วยเหรอ
เกี่ยวกันด้วยอย่างไรพวกคุณจะต้องเล่นกันเป็นทีมแต่ตั้งทีละคนสามารถช่วยกันได้ปรึกษากันเลยพร้อมนะฮะ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วเริ่ม คนคนนี้มีฉายาว่าพระเอกไม้เลื้อย
พระเอกไม้เลื้อย
พี่คิดชาคิด
ชาคริส
โอเค
ชาคริส
ถูกต้องชาคริตแย้มนามเป็นนักแสดงไทยที่ได้แสดงภาพยนตร์ฮอลลีวูดเช่นเดียวกับคนคนนี้
จาพนม
จาพนมจาพนม จาพนมมือจาพนม
จาพนมเคยเป็นสตันท์แมนให้กับนักแสดงคนนี้
สิงโตนำโชค
ใครครับ
สิงโตนำโชค
ตอบเลยสิงโตนำโชค
พี่เจมส์
สิงโตนำโชค
พี่เจมส์
ใช่เหรอ
สิงโต
อ๋ออินทรีแดงเหรอ
สีแดงไหมสีแดง
เจมส์เรืองศักดิ์มีธุรกิจร้านข้าวมันไก่เช่นเดียวกับคนคนนี้ใครมีร้านข้าวมันไก่อีก
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
เทเลอร์สวิฟต์ป่ะ
โตใครอ่ะ
ใครวะ
ถามว่าอะไรนะ
มีข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ ข้าวมันไก่ เต้ยไม่น่าข้าวมันไก่ข้าวมันไก่
ใครวะ
สิงโตเหรอ
สิงโตเหรอ
สิงโตสิงโตไปก่อนสิงโตไปก่อน
สิงโตเหรอ
ไปก่อนไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเรียน
ถ้าผิดเก็บคนเดียว
ไปไม่เป็นไร
เรียนใหม่เลย
จับพนมจับพนม
จับพนม
เจมส์ศักดิ์
เจมส์ศักดิ์
สิงโต
ใครวะ
สิงโตไม่ใช่สิงโตไม่ใช่
พี่ป้องไม่ทำก้ามมันไก่อ่ะ
กัน
คริสไหม
เข้าไปเลยเข้าไปเลย
เอาที่ชีวิต
คือไป
พี่วัดพี่วัด
คริสพีรวัตรเกิดวันพุธเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครเกิดวันพุธ
เทเลอร์เลยเทเลอร์ เทเลอร์เกิดวันพุธ
เทเลอร์ไปเลย
ถูกอีก เทเลอร์สวิฟต์อายุเท่ากับคนคนนี้เทเลอร์สวิฟต์อายุเท่าใครเชาเชา
ลุกป่ะ
เต้ยเต้ยเต้ย
เต้ยเหรอ
เต้ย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 
เฮ้ยเต้ยเล็กไป
เขาเด็กเหรอ
เทเลอร์
ถูก เต้ยจรินพรเคยเล่นมิวสิกวิดีโอให้กับคนคนนี้เคยเล่นมิวสิกให้ใคร
กันนภัทรพี่ใช่พี่กัน
กันเหรอ
เต้ยเหรอเต้ยเล่นกันเหรอ
ใช่ใช่
ถูกต้อง เฮ้ยกันนภัทรเป็นพรีเซนเตอร์รณรงค์ต่อต้านยาเสพติดในปี 2559 เช่นเดียวกับคนคนนี้
ปุ๊กปะปุ๊ก
ใครรณรงค์อีก
ปุ๊กลุกปะ
ปุ๊กลุก
ปุ๊กลุก
ปุ๊กลุกใครอ่ะ หมดเวลา โอ้แล้วถ้าเรียงปุ๊กลุกนะถูกด้วย ดันเรียงกันไปเรียงกันมาแล้วจำไม่ได้ว่าได้คนไหน ตาใครบ้าง
โอ้นี่เกือบได้โบนัสนี่
เกือบได้โบนัสอีก
จำไม่ได้ว่าตาใครเรียก
โอ้นี่ก็ยืนลอยคนไหนคนไหนคนไหน
ใครอ่ะ
ปุ๊กป่ะแล้วก็อยู่กับที่ไม่เอาไปเรียงเขา
เฮ้ย
อ่ะไม่เป็นไรคุณรู้วิธีการเล่นเกมคุณไม่อยากจะฉีกคะแนนสูงเกินไป
ใช่ค่ะ
ฝั่งนี้ตามไม่ทันถูกไหม
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรครับตะกี้เนี่ยก็เหลือปุ๊กลุกคนสุดท้ายแล้วเพราะว่าปุ๊กลุกเนี่ยนะครับก็เป็นพรีเซนเตอร์ต่อต้านยาเสพติดในปี 2559 ด้วยเช่นเดียวกัน ได้ไปกี่คะแนนพร้อม ได้ไป7คะแนน อีกอันเดียวได้โบนัส5คะแนนเลย ถึงเวลาที่พวกคุณจะจริงจังกับการแข่งขันครั้งนี้แล้ว
เราซ้อมกันมาเยอะแล้ว
เราซ้อมกันมาเยอะแล้วนะ
เราควรจะ
เอานิ้วอังๆนี่เขายังมีชีวิตอยู่
ยังอยู่
อันนี้พร้อมมากเพราะเราเป็นคนสอดรู้สอดเห็นเรื่องชาวบ้าน
อันนี้เขาจะรู้เพราะฉะนั้นเปิดม่านมาดูครับว่ามีใครกันบ้าง
เอาแล้ว
แอนดริวก็มีคุณปัญญานิรันดร์กุลก็มีปามี่มาหนุ่มกัญชัยครับนิชคุณอยู่ข้างล่างมีโจ๊กโซคูมคุณมดดำก็มาพี่ตูนก็มาจินตลาแล้วก็เต๋าสมชายมีความเชื่อมโยงกันอย่างไรเล่นกันทั้งทีมเลย
ครับ
กล่อง1กล่อง2กล่อง3กล่อง4
1 2 3 4
กล่อง6กล่อง7กล่อง8ได้โบนัสไปเลย
ใช่
พร้อมนะ
กล่อง1กล่อง3กล่องสุ่ม ครับผม
พร้อม เริ่ม คนคนนี้เป็นพิธีกรรายการแฉ
มดดำ
แล้วก็
ได้บอกได้
มดดำคชาภาแสดงภาพยนตร์หอแต๋วแตกแหวกชิมมิเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครเล่น
พี่โกหนุ่มกัญชัยหนุ่มกัญชัย หนุ่ม
หนุ่มกัญชัยเคยได้รับรางวัลเมขลาสาขานักแสดงสมทบชายดีเด่นเช่นเดียวกับคนคนนี้ใครรับรางวัลเมขลาด้วย
ใครวะพี่เต๋าเหรอ
เร็วครับเรียงใหม่ครับไม่ใช่พี่เต๋าครับไม่ใช่พี่เต๋าครับ
พี่แอนดิวไหมคะไม่แอนดิวต้องดารานำสิ
โจ๊กโซคูโซคู
โอ้ยอาปัญญาปัญญา
โอ้ยังไม่ใช่ครับยังไม่ใช่ครับไม่ใช่โจ๊กโซคูครับเร็วครับ
อาปัญญา
บ้าเหรอใช่เหรอ
ถูกต้องคุณปัญญานิรันดร์กุลเกิดเดือนมีนาคมเช่นเดียวกับคนคนนี้ครับใคร
วะ
เร็วพี่เจี๊ยบ
ใครไปใครก็ได้ใส่ไปเถอะ
ใส่ไปเลยใส่ไปเลย
มกราคมกุมภามีนาเมษาน่าจะเกิดปีเดียวกับแอนดิว หล่นไหม
มาไม่ใช่ใคร มีนาเหรอ มีนา
ใครต่อ
มีนาคมมีนาคม
ไม่ใช่แอนดิวแล้วครับเป็นใครครับเป็นใครครับ
ปามี่ หายากอ่ะ
ใครวะ
มีนาคมใครอ่ะ
พิชคุณปะ
ชอบเด้งชอบเด้ง
พี่ นิชคุณไปนิชคุณนิชคุณ
ไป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 
นิชคุณ
พี่ตูนไปพี่ตูนพี่ตูนพี่ตูน
จินตลาจินตลาเอาจินตลาเร็วๆพี่หนุ่มอาปัญญาแล้วจินตลาจินตลาจินตลาคุณรับ
พี่โดมพี่โดมพี่โดม
ถูกต้องจินตลาภูลาภเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดเช่นเดียวคนคนนี้ใครร้อยเอ็ดครับใครร้อยเอ็ด
ใครวะ ร้อยเอ็ด
ใครวะ
ไม่ใช่โจ๊กโซคูไม่ใช่โจ๊กโซคูเป็นโลกร้อยเอ็ดร้อยเอ็ด
พี่ตูนป่ะพี่ตูนเปล่า
แอนดิวแอนดิวไป
เอาไปหยิบอะไรไปหยิบอะไร
แอนดิวแอนดิวแอนดิว
ไม่ใช่ไม่ใช่แอนดิวได้ไง
แอนดิวแอนดิว
เอาเดี๋ยวไปก่อน
ถูกต้องแอนดริวเข้าวงการบันเทิงจากคำชักชวนของพจน์อานนท์เช่นเดียวคนคนนี้ใครอีกคนหนึ่ง
เต๋าสมชายเต๋าสมชาย
ถูกต้องคุณเต๋าสมชายมีเชื้อสายมอญเช่นเดียวคนคนนี้ใครเชื้อสายมอญด้วย
ใครวะ ปามี่ป่ะ ปามี่ป่ะ
ไม่มีปามีลูกครึ่ง
ปามี่มอน ปามี่มอน
ถูกต้องปามี่เป็นพรีเซนเตอร์น้ำอัดลมยี่ห้อเดียวกันกับคนคนนี้
นิชคุณ
น้ำอัดลมเหรอ
นิชคุณ
โอ้โหสูงเหลือเกิน
นิชคุณ
หมดเวลาโอ้
เขาเรียกว่าไม่ใช่พังธรรมดาเขาเรียกว่าพินาศ
น้ำอัดลมเป็นโจ๊กโซคู เป็นโจ๊กโซคูไม่น่าเลยเกือบได้แล้วตะกี้ถ้าเลือกถูกนี่ได้โบนัสอีก5เลยนะฮะตะกี้ทีมของคุณนะครับได้ไปทั้งหมด7เท่ากัน ต่างฝ่ายต่างได้7เหมือนกันเพราะฉะนั้นคะแนนนี่ก็สูสีกันเหมือนเดิมเลยทีเดียวนะครับ33ต่อ53
20 คะแนนเอง
คือคนที่ดูรายการเราเนี่ยผมไม่อยากจะพูดนะแต่ผมว่า3มาแน่3มาแน่เพราะมันมาตั้งแต่เบรกหนึ่ง
ครับ
ใช่
วิ่ง3บวกเลขช่อง29
นี่มาละ
ได้เลยครบ
มี 9 ด้วยมี 9 ด้วย
ไม่รู้ถ้ามันออก 3 2 9ขึ้นมาเอ้ย
เรียบร้อย
โคตรแม่นเลยช่วงหน้าเกมสุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชมครับข้อละ5คะแนนกับใบหัวต่อท้ายสักครู่เดียว
ถ้าอยู่นมเขาจะเป็นไงนะ ลิ้นเขาจะดันขึ้น
ลิ้นดันขึ้นอะแบบเอาลิ้นดุนอย่างเงี้ย
อ๋อไม่เหมือนของพี่ไง
พี่เป็นยังไง
ของพี่อยู่นมลิ้นจะลงล่าง
หมวดหมู่ที่พวกคุณได้คือคำที่ขึ้นต้นด้วยคำว่าประหรือปะ
รับไป
สมัคร
เฮ้ย
เวียง
เวียงแหออกเรือ
เวียงแหออก
จับปลาชาวอะไรจับปลาชาวอะไร
จับปลา ชาวนางูเห่าชาวนางูเห่า
อะไรอ่ะพูดสิ
เนี่ยคุณ